สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับและหลายท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นของวันที่ 29 นะครับ เดือนกุมภานะครับ 2500 นะครับ67 นะครับ ก็พามาชมนะครับ วันนี้ก็ห่างหายไปหลายวันนะครับ ก็วันนี้ก็พามาชมนะครับ power นะครับ มือ2นะครับ ใช้งานปกตินะครับ เป็นpower อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ โหลด 2 โอห์มได้นะครับ เป็น power ของ NTS นะครับ CX 4000 นะครับเป็น class H นะครับ ตัวนี้กำลังก็จะเป็น class H นะครับ ตัวนี้จะขับเสียงกลางได้นะครับ 2 โอห์มก็คือข้างละ 4 นะครับ 18 ก็ข้างละ 4 เช่นกันนะครับ 3U ลึกประมาณ 19 นะครับ เข้ามาอยู่ 1 แท่นนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงก็จะเป็นไทรอยนะครับตัวนี้ จะเป็นไทรอยนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับ โดยรวมก็สภาพประมาณ 80% นะครับ สัญญาณเข้านะครับ มาดูท่านด้านหลังนะครับ ก็จะมีสายไฟนะครับปลั๊กไฟนะครับ สัญญาณด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น XLR นะครับบนล่างนะครับ สัญญาณออกก็จะเป็นขั้วก็ได้นะครับ หรือจะเป็น speakon นะครับ แต่ขั้วตรงนี้นะครับ สีดำหายนะครับ ก็ หมุนเข้าหมุนออกได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ แต่สีดำตรงนี้มันหายนะครับ ไม่มีผลต่อเสียงนะครับ สัญญาณออกหรือจะเป็น speakon ก็ได้นะครับ สัญญาณตัวนี้นะครับ 0.7 นะครับเราปรับไป 0.7 นะผมปรับไป 0.7 นะครับ แล้วก็อันนี้ mono stereo นะครับ อันนี้เราจะขับกลางขับเบสนะครับ ปรับได้เลยนะครับ ปรับได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ขับ 18 นะครับ ไว้4นะครับ ข้างละ3ถึง4ดอกได้สบายนะครับ สเปคนะครับ1,000นะครับ 1,300 วัตต์นะครับ ที่ 8 โอห์มนะครับ ต่อข้างนะครับ โอ้ถือว่ามาแรงนะครับ 4 โอห์มนะครับ อยู่ที่ 1,900 วัตต์นะครับ 1,950 วัตต์นะครับ ที่ 4 โอห์มนะครับ 2 โอห์มนะครับกำลัง 2 โอห์มจะอยู่ที่ 2,650 นะครับ 2,600 วัตต์นะครับ ที่ 2 โอห์มนะครับ โหลด 4 โอห์มนะครับ น้ำหนักอยู่41 กิโลนะครับ น้ำหนักนะครับ 3U นะครับ ลึกประมาณ 19 นะครับ 2,600 วัตต์นะครับ ที่ 2 โอห์มนะครับ โคตรแรงนะครับกำลังเหลือๆนะครับ ที่ท่านไหนสนใจนะครับ หรือนะครับ ลูกค้าจะเล่นข้างเดียวนะครับ 4 ดอกขับกลางก็ได้นะครับ อีกข้างนึงขับเบส 4 ดอกก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับเสนอขายในราคาอยู่ที่นะครับ 9,000 บาทนะครับ ขายในราคาแค่ 9,000 บาทนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลอง3คลองหลวงนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับไม่มีบริการเก็บปลายทางเช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับผมมีตัวตนแน่นอนนะครับ แรงนะครับตัวนี้นะครับแรงนะครับขับกลางก็ได้นะครับ4ดอกนะครับข้างเดียวนะครับ อีกข้างหนึ่งขับเบส4ดอกก็ได้นะครับหรือจะเล่นกลาง8ดอกหรือเล่นเบส8ดอกก็ได้นะครับโหลดสเปคได้2โอห์มนะครับราคาอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานสามารถมาแลกตีเทิร์นได้นะครับเบอร์โทรติดต่อผมเบอร์นี้เลยนะครับ083 739 8945นะครับเฟซผมก็นรัญศักดิ์ ทัชซาวด์นะครับทักเข้ามาได้อยู่ปทุมธานีคลอง3คลองหลวงนะครับห่างหายไปหลายวันนะครับก็ติดตามทางเฟซผมก็ได้นะครับเฟซผมอัพลงให้ทุกวันนะครับแต่ทาง YouTube บางทีผมไม่ได้อัพนะครับติดลูกค้าหน้าร้านก็ไม่ได้ค่อยได้อัพนะครับ ครับค่ำมาก็เปิดไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ บางท่านอยากเอาไปขับกลางนะครับบางท่านอยากเอาไปขับเบสนะครับเดี๋ยวผมเปิดพร้อมๆกันนะครับข้างหนึ่งขับกลางแล้วก็ข้างหนึ่งขับเบสนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับหรือจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับหัวสเปคอนนะครับ มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับบริการให้ลูกค้านะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับนี่ครับอันนี้ข้ามกลางนะครับอันนี้ขับกลางอันนี้ขับเบสนะครับเบส2ดอกกลางใบเดียวนะครับนะครับ นี่ครับใบเดียวนะครับนะครับ ครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับอันนี้ขับกลางนะครับ นี่ครับนะครับนี่ครับขับกลางนะครับนี่ครับนิดเดียวนะครับ อันนี้ขับกลางนะครับ เช่นนี้นะครับเบสนะครับ นี่ครับอันนี้เบสนะครับ นะครับ อันนี้เบสนะครับ อันนี้กลางนะครับ อันนี้ขับกลางนะครับอันนี้เบสนะครับ นะครับ นะครับชัดๆนะครับ อันนี้กลางนะครับนะครับ อันล่างนะครับเบสนะครับ นะครับท่านไหนนะครับสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมอยู่ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ NPE นะครับ NTS นะครับผม CX 4000นะครับขออภัยนะครับ NTS นะครับคาร์ด H นะครับ กำลังนะครับแรงๆนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ083นะครับ739 8945นะครับ083 739 8945นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับหรือพิมพ์เข้ามาเลยนะครับเฟซก็นรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับลองนะครับ โทรเข้ามาสอบถามก่อนนะครับก่อนโอนตังนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสินค้าของวันที่29นะครับเดือนมกรานะฮะเดือนกุมภานะครับขออภัยนะครับ <laughs> เดือนกุมภานะครับผม นะครับผม